กราบสวัสดีนะคะ เพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกท่านนะคะ วันชิตาวันชานนท์นะคะ ก็ได้สัญญาไว้แล้วนะคะ ว่าพี่วันเนี่ยจะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับคำว่านิพพานนะคะ นิพพานในพระไตรปิฎกเนี่ยจะมีอยู่สองอย่าง มีอยู่สองอย่างนะคะ หนึ่ง ตัวที่หนึ่งนะคะ นิพพานดิบ หรือสอุปาทิเสสนิพพานธาตุนะคะ วันนี้ พี่วัน นะ มาให้รายละเอียดเกี่ยวกับ พระอรหันต์แบบที่หนึ่งนั่นเอง หรือคนที่ได้นิพพานดิบแบบที่หนึ่งนะคะ ไม่ใช่ผีดิบนะ <laughs> นิพพานดิบ หรือสอุปาทิเสสนิพพานธาตุนะคะ คือ การเลื่อนสู่ความเป็นพระอรหันต์ ผู้ มีอาสวะสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ได้ทำกิจที่ควรทำ เสร็จแล้ว ปรงภาระลงได้แล้ว ได้บรรลุถึงประโยชน์ ของตน ได้แล้ว มีกิเลสอันเป็นเครื่องผูกให้อยู่กับภพ สิ้นไปรอบแล้ว หลุดพ้นแล้ว เพราะรู้โดยชอบ รู้โดยชอบ อินทรีย์ห้าของเธอ อินทรีย์ห้าของเธอ เนี่ยค่ะ อินทรีย์ห้าของเธอ รูปกับนามนะคะ ยังตั้งอยู่ เพราะเป็นอินทรีย์ที่ยังไม่ถูกกำจัด เธอย่อมเสวยอารมณ์ อันเป็นที่ชอบใจบ้าง ไม่เป็นที่ชอบใจบ้าง ให้รู้สึกทุกข์ และสุขบ้าง ความสิ้นไปแห่งราคะ ราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะ ความสิ้นไป ในสามอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย อันนี้ เรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ เห็นไหมคะว่านิพพานดิบในความหมายไม่ได้บอกว่าคุณมีชีวิต คุณมีอายตนะ คุณมีชีวิตเนื้อตัวชีวิตตัวเนี้ยอย่างเดียว หมายถึงว่าคุณยังมีเวทนา ความรู้สึกทุกข์ ความรู้สึก ในเรื่องของความชอบใจและไม่ชอบใจนะ อรหันต์แบบนี้ คืออรหันต์ที่ยังมีเวทนา ยังมีชีวิต ยังมีอินทรีย์ที่ไม่ถูกกำจัดไป เข้าใจหรือยังคะ นะ เพราะฉะนั้นคนไม่ได้ บรรลุมรรคผลนิพพานชอบมาพูดว่านะ คนเป็นอรหันต์แล้วต้องตายอย่างเดียว จึงจะ เป็นอรหันต์ แล้วทำไมไม่คิดดูว่าวันที่พระพุทธเจ้าได้ประชุมสงฆ์ 1,250 รูปนะ ไม่มี อรหันต์ที่ตายนะคะ แล้วให้ทุกคนเดินออกไปคนละทาง อย่าไปทางเดียวสองคนเพื่อให้เกิดประโยชน์กับผู้รับธรรมให้มากที่สุด นะ เข้าใจหรือยังคะนะ พี่วัลล์ ได้สภาวะสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ คือยังมี ชีวิต ยังมีเวทนา รู้สึกทุกข์สุข ชอบใจไม่ชอบใจ นะ แต่ราคะ โทสะโมหะของพี่วัลล์เนี่ยหายไปแล้วหายไปแบบไหน ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าราคะคือความติดอกติดใจ ความพึงพอใจ ในรูปรสกลิ่นเสียง การโอบกอดสัมผัสระหว่างเพศนะ อรหันต์พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ อรหันต์ขีณาสพทุกพระองค์ เวลาราคะหายไปเขาจึงต้องให้ดู เหนือตัวชีวิตว่าอะไรหายไป 1. ไม่ชอบใจทางเพศ ไม่ชอบ และ ไม่ผลิต ความเสียวสยิว ฮอร์โมน เส้นประสาทส่วนนั้นถูกตัดออกไปถาวรนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องรู้นะคะว่าเนื้อตัวชีวิตของคุณเนี่ยราคะหายไปหรือยัง โทสะ นอกจากไม่คิดแก้แค้นแล้ว ความที่มีอธิศีล อธิจิต อธิปัญญา ทำให้มีเกราะป้องกัน หล่อหลอม สภาวะของการที่เรียกว่านะ อาการเศร้าหมอง ที่เคยมีจะถูกดีดออกไปเลยนะคะไร้มลทิน สะอาดทางจิต สว่างทางปัญญา ทำให้ได้อาสวักขยญาณ นะคะญาณจบกิจรู้ว่าจบกิจแล้วเพราะอาการเจ็บแป๊บที่ใจเสียดแทงเข้าไปในใจ จนกระทั่งอาการที่เรียกว่าใจร้าวรานหรือเรียกว่า ใจที่ นะเศร้าหมอง นะ ไม่มีอีกต่อไปสำหรับผู้ ที่โทสะหายไป ส่วนตัวที่สามโมหะหายไปผู้นั้น นะ จะไม่ อธิษฐาน หลงไปเกิดที่ใดๆอีกต่อไปเพราะได้อาสวักญาณอาสวักขยญาณเป็นตัวปัญญาที่รู้ว่าเราตัดกิเลสแบบไหนสามตัวนี้หายไปนะคะ นิพพานแม้นสิ่งนั้นจะไม่ปรากฏให้ผู้คนรับรู้ว่า ราคะโทสะหายไปแต่ตัวผู้ที่หายไปจะรู้ด้วยตัวเองจากสภาพที่พี่วัลเนี่ยมาแบ่งปันตรงนี้แหละค่ะ สิ่งตัวนี้ทำให้เรารู้ว่าเราได้ นิพพาน ที่เรียกว่า นิพพานดิบ หรือสอุปาทิเสสนิพพานธาตุไม่ได้ยากค่ะ นะ เราก็คุยกับแฟนเราให้เข้าใจพี่วันนี้ได้ ถูกยกจิตราคะโทสะโมหะหายไปพี่วันก็คุยกับสามีสามีเข้าใจค่ะแล้วเราก็อยู่กันด้วยความที่เอื้อเฟื้อเพราะว่าสามีอยากได้เหมือนที่เราเป็น เพราะเขาเห็นอาการทางจิตของเราที่แข็งแรงขึ้นแล้วก็เข้าใจอะไรมากขึ้นนะ เข้า มรรคผลนิพพานได้แล้วมันมีความเข้าใจธรรมธาตุแล้วก็ชีวิตอื่น ดีขึ้นเราไม่ต้องหนีโลกค่ะอยู่กับครอบครัวได้ด้วยตัวปัญญาด้วยความที่เรามีคุณภาพทางจิตที่จะพัฒนาไปเรียนรู้ไปนะถ้าใครเรียนรู้ไม่ได้มันเบื่อมาก ตัวเองดีจนไม่สามารถอยู่กับคนที่เขายังไม่ดีที่สุดได้เนี่ยก็จะหนีออกไปนะแต่พี่วันเนี่ยยังมีความเมตตาสงสารคุณแม่ของตัวเองซึ่ง80กว่าแล้วมีโรคประจำตัวแล้วพี่วันก็สงสาร สามีซึ่งร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาซึ่งเขาก็ไม่อยากให้เราเดินออกไปเพราะเรานั่งสมาธิที่บ้านความเป็นทิพย์ก็จะเกิดขึ้น จากมีหนี้มากมายเขาเห็นว่าบารมีธรรมของผู้ที่เข้ามรรคผลนิพพานได้แล้วคุณธรรมสูงแล้ว อธิษฐานอะไรด้วยปัญญาศีลสมาธิแล้วไม่เหินห่างจากฌานนะคะสิ่งนั้นจะมาเร็ว แล้วก็ทำให้เราจบกิจแบบสมบูรณ์ที่สุดของความที่เราตั้งใจให้เป็นแต่ในการตั้งใจให้เป็นของผู้บรรลุมรรคผลนิพพานแล้วความคิดส่วนใหญ่ จะมีความที่เรียกว่าไม่เห็นแก่ตัวนะคะ ถ้าเราทำดีเราก็ไปบอกท่านว่าเราทำดี เราขอให้ความดีตรงนี้มาดูแลเรา ก็กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกนิพพานตัวที่สองนะคะ ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย กลับบ้านนิพพานด้วยกันนะคะ ได้เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตตินะคะ สาธุ